มาแล้วนะครับน้องๆที่สนใจสาขาเทคโนโลยีดิจิทัลธุรกิจนะครับเป็นสาขาวิชาที่ศึกษาเกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการพัฒนาและการปรับปรุงธุรกิจเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานการบริหารจัดการและการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆในธุรกิจในยุคที่เทคโนโลยีดิจิทัลมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบธุรกิจและการแข่งขัน
คุณสมบัติสำเร็จการศึกษาระดับช่วงชั้นที่ สี่ หรือมัธยมศึกษาตอนปลาย ประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือเทียบเท่า จบแล้วสามารถประกอบอาชีพเป็นผู้ประกอบการธุรกิจออนไลน์ นักบริหารธุรกิจดิจิทัล นักวิเคราะห์ และวางแผนธุรกิจ เอกสารในการรับสมัคร ใบสมัคร รูปถ่าย หนึ่งนิ้ว สองรูป สำเนาวุฒิการศึกษา สำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน และสำเนาบัตรประชาชนของบิดามารดา
หน่วยจัดที่เปิดสอนนะครับหน่วยจัดการศึกษาอำเภอเมือง
หน่วยจัดการศึกษาอำเภอรือเสาะ และหน่วยจัดการศึกษาอำเภอสุไหงโกลกค่ะ
เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
แล้วเจอกันนะคะ
แล้วเจอกันนะครับ